มันสั่นไม่ใครโทรมาคุย
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนิษฐาจันทรนะคะ ขณะนี้ดิฉันนั่งอยู่ในบริเวณวัดศรีประดู่นะคะ วัดศรีประดู่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย สิ่งที่ทุกคนนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามาเที่ยวเมืองอุบลแล้ว ทุกคนจะมุ่งความสนใจไปที่งานแห่เทียนเข้าพรรษาใช่ไหมคะ แต่ณวันนี้นักท่องเที่ยวอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ เพราะว่ามีสิ่งมหัศจรรย์นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นที่วัดศรีประดู่ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็มาแอบดูนะคะ ว่าเอ๊ะในที่นี้เขามีกิจกรรมพิเศษอะไรกันเหรอ ตอนแรกเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะ ไม่เชื่อว่าเอ๊ะจะมีญาติโยมมามากมายกันขนาดนี้นะคะ เมื่อเช้านี้เยอะมากนะคะ พอดีดิฉันมีโอกาสได้มีโอกาสรู้จักกับพี่คนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพี่เขาแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็จะให้เล่าให้ฟังนะคะ ว่ามาทำกิจกรรมอะไรนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปานีปลาทองจ้า
คุณพี่ปราณีปลาทองนะคะ คุณพี่ทำอาชีพอะไรคะขอโทษค่ะ
ขายก๋วยจั๊บค่ะ
ขายก๋วยจั๊บในในเมืองอุบลเรานี่ใช่ไหมคะก๋วยจั๊บเมืองอุบลของเราขึ้นชื่อนี่ใช่ไหมคะอร่อยใช่ไหมคะแขกไปไทยมานี่ต้องต้องทานให้ได้เลย ถ้ามาถึงเมืองอุบลแล้วไม่ได้ทานก๋วยจั๊บนี่แสดงว่ามายังไม่ถึงเมืองอุบลใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณพี่วันนี้เอ่อ เห็นญาติโยมนะคะ มาที่วัดกันเยอะมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าวันเสาร์หรือเปล่าไม่ทราบคะมาทำกิจกรรมอะไรกันคะที่วัดนะคะ
มาทำกิจกรรม ศาสตร์คืนดวงจ้ะ
ศาสตร์อะไรนะคะศาสตร์คืนดวงใช่ไหมคะ เอ่อเป็นเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับการยังไงคะคืนดวงให้กับสวรรค์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณพี่มากี่ครั้งแล้วคะมาที่วัดอย่างนี้นะคะ
เก้าครั้งแล้วค่ะ
เก้าครั้งแล้วชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหมคะในการมามาทำแล้วเนี่ยกี่ครั้งถึงเห็นชัดคะไหนลองลองอธิบายให้ฟังนะคะตอนนี้เราเราถ่ายทำรายการอยู่นะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะได้ยินแล้วก็อาจจะสนใจเดี๋ยว รบกวนให้พี่ปราณีนะคะเล่าให้ฟังเลยค่ะว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้างเมื่อมาทำ ศาสตร์คืนดวงเนี้ยค่ะ
มาทำแล้วก็ค้าขายก็ดีขึ้นนะคะ ทำมาค้าขายดีขึ้นแล้วก็มีเงินมีทองพอเหลือบ้างค่ะ
ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะ คุณพี่คะถ้าคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ที่บ้านได้รับชมนะคะ แล้วอยากจะมาทำศาสตร์นี้บ้างเนี่ยจะยากไหมคะต้องใช้ทุนเยอะไหมต้องใช้เงินทองเยอะไหมแล้วก็ขั้นตอนในการเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมยังไงบ้างนะคะขอให้พี่อธิบายให้ฟังสั้นๆนะคะ
ไม่เยอะค่ะใช้ทุนไม่เยอะนะคะไม่ถึงร้อยก็มาได้แล้วค่ะก็เตรียมข้าวมาใส่บาตรแล้วก็ชุดสังฆทาน
ชุดสังฆทานนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็มีดอกไม้ มีซอง แล้วก็มีข้าวอาหาร
ซอซองซองที่หมายถึงว่าเราจะใส่เงินถวายอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องเยอะไหมคะคุณพี่
ไม่เยอะค่ะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็แล้วแต่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าใครจะศรัทธาแค่ไหนสิบยี่สิบบาทก็ได้ใช่ไหมคะค่ะขอบพระคุณนะคะคุณพี่ที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเรานะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ